ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ผมอนันต์ ภู่สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องพลังงานชุมชน ซึ่งเราได้รับเกียรติจากคุณสุนันทาวุฒิสกุล กรรมการบริหารบริษัท ESS Corporation จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะ คือคุณพงษ์สวัสดิ์วงศ์ธีรสูตร ผู้จัดการอาวุโส ฝ่ายธุรกิจบริษัท Attonergy Solar Thailand จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียนท่านผู้ชมครับ เป็นโอกาสดีของรายการทางสายใหม่ที่จะนำเสนอการปฏิรูปประเทศไทยในมิติเรื่องของพลังงาน ท่านผู้ชมคงทราบดีนะครับว่านโยบายของภาครัฐจากที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติได้มีการกำหนด ทิศทางได้มาของพลังงาน ซึ่งมีสาระสำคัญอยู่2ส่วนด้วยกัน เรื่องแรกคือเรื่องของรูปแบบพลังงานเนี่ยจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยเรามีข้อจำกัดหรือวิกฤตพลังงานที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องของที่ดิน ในเรื่องของแหล่งน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยเราเริ่มมีข้อจำกัดค่อนข้างมาก วันนี้เทคโนโลยีในเรื่องของการสร้างพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เนี่ยก็กลับเข้ามาสู่ระบบการบริการจัดการภาครัฐในรูปแบบใหม่ ที่เรียนอย่างนี้เนื่องจากปัจจุบันมีกฤษฎีกาว่าด้วยความร่วมมือที่จะให้ส่วนราชการกับภาคสหกรณ์เนี่ยเข้ามีส่วนสำคัญในการเป็นตัวแทนชุมชน ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ หรือที่เราเรียกว่าโซลาร์เซลล์ ความพร้อมของการจัดการโครงการนี้เนี่ยจะมีหลักๆอยู่4เรื่องด้วยกัน อยากกราบเรียนท่านผู้ชมครับว่าเรื่องแรกคงเป็นเรื่องของ ขนาดของการสร้างพลังงานก็หมายถึงว่าการที่เราจะเอาโซลาร์เซลล์แผงเยอะๆเนี่ยไปติดตั้งบนที่ดินนะครับก็คงจะมีขนาดของที่ดินที่มีความใหญ่พอสมควร แล้วก็มีความเหมาะสม แล้วก็เชื่อมโยงกับแหล่งรับซื้อพลังงานก็คือการไฟฟ้าของประเทศไทย ส่วนที่2ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องของเทคโนโลยี เมื่อเราทำพื้นที่สเกลใหญ่ มันอาจจะมีการพัฒนาจากโครงการที่รัฐเคยดำเนินการออกมา แต่วันนี้เราจะให้ส่วนราชการซึ่งไม่เคยทำหน้าที่แทนภาครัฐรวมไปถึงกระบวนการสหกรณ์เนี่ยนะครับ เทคโนโลยีก็จะเป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งเราจำเป็นต้องนำเข้าเทคโนโลยีเหล่านี้ สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของแหล่งทุน เมื่อเราลงทุนแปลงขนาดใหญ่ สเกลขนาดใหญ่แล้วเนี่ยแหล่งทุนที่จะให้ส่วนราชการหรือภาครัฐลงทุนโดยไม่ใช้ งบประมาณของแผ่นดินเนี่ยเราจะบริหารจัดการยังไง สุดท้ายกระบวนการทางกฎหมายหลังจากมีกฤษฎีกาแล้วก็คงมีระเบียบปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและให้เกิดผลตอบแทนที่เป็นประโยชน์ต่อภาคประชาชนโดยมวลรวมเป็นดีใจครับที่เราได้รับเกียรติจากคุณสุนันทาซึ่งคงจะมาเล่าที่มาที่ไปของการผลิตไฟฟ้าจากแสงพระอาทิตย์ให้พวกเราได้ฟังกันครับเรียนเชิญครับ
ในวันนี้เนี่ยนั้นคิดว่าเราได้มีโอกาสเนื่องจากทางบริษัทเนี่ยได้มีโอกาสทำงานกับกลุ่มทุนต่างชาติค่อนข้างมาก แล้วบังเอิญเราได้มีโอกาสใกล้ชิดกับกลุ่มทุนทางประเทศเกาหลี
ครับ
แล้วก็ได้เห็นการพัฒนาในเรื่องของการทำโครงการพลังงานทดแทนเนี่ยมาค่อนข้างมาก
ครับ ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เขาได้พัฒนามาโดยตลอดเนี่ยช่วยส่งเสริมให้เกิดการ สร้างพลังงานทดแทน
ครับ
จากพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งบ้านเราเนี่ย ได้ใช้อย่างสูญเปล่ามาโดยตลอดนั่นก็คิดว่าเราน่าจะได้มีโอกาสนำเอาโครงการที่มีประโยชน์ตรงนี้มาผนวกกับภาคของเงินทุนนะคะซึ่งโครงการลักษณะนี้เนี่ยหนีไม่พ้นกับการที่จะต้องใช้การนำเข้าเทคโนโลยีอย่างที่ทางคุณอนันต์ได้พูดถึงนะคะเพราะฉะนั้นเราเองก็เลยเน้นในเรื่องในสองด้านที่จะเข้ามาสนับสนุนโครงการที่ภาครัฐได้นำเสนอออกมาตรงนี้ก็คือในภาคของการนำเอาเงินทุนจากต่างประเทศเข้ามา
ครับ ครับ
ผนวกกับในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยฉันคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่าการทำโครงการในลักษณะนี้เนี่ยมันก็คือการเหมือนกับการเซ็นสัญญาสัมปทาน ระยะยาวถึง 25 ปีเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกเทคโนโลยีที่ผิดแล้วไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ตามระยะเวลาสัมปทานเนี่ยก็จะทำให้โครงการเนี่ยได้รับความเสียหาย
ครับ คงกลับมาที่ท่านพงษ์สวัสดิ์นิดหนึ่งครับว่าคำว่าเทคโนโลยีที่เราเลือกสรรมารองรับนโยบายรัฐบาลในการผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยหัวใจหลักๆในการมองเทคโนโลยีเนี่ยเรามองด้านใดบ้างครับ
แนวคิดการทำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยคือเป็นลักษณะของการทำงานเนี่ยคือเป็นการทำงานโดยใช้พลังงานจาก แสงอาทิตย์ซึ่งเป็นพลังงานจากธรรมชาติ
ครับ อ๋อครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มาปรับเปลี่ยนกระบวนการซึ่งมันเป็นหลักการของทางวิศวกรรมนะครับทางด้านเทคโนโลยีก็คือเป็นการแตกประจุโปรตอนนะครับบวกลบ
ครับ ครับ
นะครับโดยมีสารตัวนำเนี่ยก็คือในส่วนของซิลิคอนซึ่งเป็นตัวหลักสำคัญของเทคโนโลยีในการปรับเปลี่ยนเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งขั้นตอนต่างๆนี้ก็จะไปผ่านในส่วนของระบบการควบคุมแปลงสัญญาณต่างๆ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ส่งเข้าระบบการใช้งาน
ในประเด็นนี้เนี่ยพอเรามา บริหารจัดการโดยใช้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย คุณสุนันทามองยังไงไหมครับว่า เราเตรียมแหล่งทุนมาแล้ว เรามีหน่วยงานที่จะคัดสรรเทคโนโลยีซึ่งอยู่ในตลาดการแข่งขันอยู่แล้วเนี่ยนะครับความพร้อมของผู้เข้ามีส่วนร่วมต่อโครงการไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหรือสหกรณ์เนี่ย ในแง่วัตถุประสงค์กับคุณสมบัติหลักๆนอกเหนือจาก2ส่วนแล้วเนี่ยคุณสุนันทาให้ความเห็น ประเด็นนี้นิดนะครับว่าเราควรจะมองเรื่องอะไรได้บ้างครับ
คือดิฉันอยากจะ เสนอมุมมองที่แตกต่างนะคะเพราะว่าการที่รัฐให้นโยบายออกมาในลักษณะของการให้
ครับ
ภาคของโดยเฉพาะยิ่งในภาคของสหกรณ์ที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยฉันมองว่ามันเป็นนิมิตหมายใหม่
ครับ ครับ
นะคะที่จะทำให้ชุมชนเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างแท้จริง
ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีเงินทุนเข้ามาลงเพราะว่าโครงการนี้จะต้องดำเนินต่อไปให้สำเร็จลุล่วงได้ภายใน 25 ปี เพราะมันไม่ได้หมายถึงเรื่องของรายได้จาก
ครับ
ของโครงการเพียงอย่างเดียว เราต้องเข้าใจว่าการที่การไฟฟ้ารับซื้อกระแสไฟจากแต่ละจุดแต่ละหน่วยนั่นหมายความว่ามันเป็นแผนการในการ
ครับ
เสริมสร้างพลังงานเพื่อใช้ในประเทศ
ครับ
หากจุดใดจุดหนึ่งเป็นไปไม่ได้ตามเป้าหมายเนี่ยนั่นหมายความว่ามันจะมีผลกระทบกับมวลรวม เพราะฉะนั้นฉันมองว่า
ครับ
ตรงนี้เป็นภาระอันยิ่งใหญ่นะคะสำหรับภาคสหกรณ์เองถ้าจะเข้ามามีส่วนร่วม
ถ้ามองอย่างนั้นแล้วเนี่ยเงื่อนไขในเรื่องแหล่งทุนเนี่ยซึ่งระยะเวลาความร่วมมือ 25 ปีก็เป็นหัวใจสำคัญ
ค่ะ
นะครับประเด็นที่2เนี่ยในเรื่องเทคโนโลยีซึ่งเป็นตัวบ่งบอกถึงประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของรายได้เนี่ย คุณสุนันทาคิดว่า ความเข้าใจของกระบวนการสหกรณ์วันนี้เนี่ยต้องเรียนตรงไปตรงมานะครับเริ่มมีกระแสของความไม่โปร่งใส นะครับเริ่มมีความรู้สึกที่ไม่ยอมเข้าใจในตัวเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้เกิดความเชื่อมั่นในเชิงรายได้เพราะว่าภาคสหกรณ์เองก็เป็นตัวแทนของชุมชนและเป็นเรื่องใหม่จริงๆเหมือนที่คุณสุนันทาได้ตั้งข้อสังเกตเพราะว่าสหกรณ์ภาคเกษตรเราไม่เคยทำธุรกิจพวกนี้
คือฉันมองสองด้านนะคะในแง่ของ
ครับ
การเข้ามาลงทุนแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่สหกรณ์จะต้องคำนึงถึงก็คือการเลือก พันธมิตรที่จะมาทำงานด้วย
ครับ
เพราะว่าอันนี้จะมีผลโดยตรงนะคะกับประสิทธิภาพ เพราะว่าการจำหน่ายไฟให้กับการไฟฟ้าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์
ครับ
แล้วก็การดำเนินการแล้วก็ระยะเวลาในการที่เราจะต้องดูแลรักษา
ครับ
โครงการหรือว่าโรงไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยให้สามารถที่จะรักษาประสิทธิภาพได้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบและหลายวิธี
ครับ
อย่างเช่นวิธีการที่เราให้ความสำคัญอยู่ตอนนี้ก็คือทำอย่างไรจึงจะสามารถ รักษาหรือว่าประกัน
เรียกว่าหลักประกัน
ประสิทธิภาพค่ะประกันประสิทธิภาพของโรงไฟฟ้าว่าจะสามารถที่จะจ่ายไฟได้ตามปริมาณที่กำหนดอย่างที่ควรจะเป็นตลอดระยะเวลา
ครับ ครับ
25ปี
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเองก็ทำงานร่วมกับทางผู้ลงทุนแล้วก็เจ้าของเทคโนโลยีว่า เขาน่าจะมีสิ่งที่มาให้เป็นหลักประกันกับเราได้ซึ่งสิ่งวิธีหนึ่งก็คือการใช้
ครับ
บริษัทประกันระดับโลกนะคะซึ่งเขาจะเข้ามา รับประกันประสิทธิภาพตรงนี้ให้กับโครงการตลอด 25 ปี
ค่ะ
คุณพงษ์สวัสดิ์ช่วยสรุปนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าวิธีการมองหาเทคโนโลยีที่เหมาะสมนอกจาก
ครับ
วัสดุที่มาแปลงสภาพเป็นไฟฟ้าแล้วเนี่ยช่วยชี้นำให้ภาคสหกรณ์ได้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับว่าเราควรมองอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ด้วยเทคโนโลยีเนี่ยโดยแหล่งของมันเองเนี่ยมันจะไม่ค่อยแตกต่างกันเพราะว่ามันใช้ซิลิคอน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ในแง่ของระยะยาวล่ะฮะเพราะฉะนั้นคือตรงนี้สิ่งที่เราจะมองต่อก็คือในเรื่องของ การรับประกันนะครับซึ่งการรับประกันเนี่ยแน่นอนคือมันไม่ใช่รับประกันในส่วนของเหมือนบริษัทประกันชีวิตหรือบริษัทประกันทั่วไปแต่มันต้องเป็นบริษัทประกันที่รับรองเฉพาะ
ครับ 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 ครับ
โดยลักษณะการทำงานของมัน นะครับซึ่งจุดนี้แหละเป็นจุดที่ต้องพิจารณาเพราะว่าการลงทุนต่างๆหรือการทำงานตรงนี้มันเป็นระยะยาว
ครับ
มันแต่เทคโนโลยีแน่นอนความแตกต่างของเทคโนโลยีมันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่
อืมค่ะ
นะครับ
เรียนท่านผู้ชมครับวันนี้คงจะสรุปในเบื้องต้นว่า มุมมองในการที่จะสร้างความร่วมมือของส่วนราชการกับกระบวนการสหกรณ์ภายใต้โครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ หัวใจหลักๆแล้วเนี่ยคงหนีไม่พ้นในเรื่องของความพร้อมของสหกรณ์เองก็คือเรื่องของที่ดินแล้วก็แหล่งที่การไฟฟ้าเอง มีการตรวจสอบมีการสำรวจอยู่แล้วว่ามีความพร้อมหรือไม่เท่าที่ทราบก็มีประมาณถึง800แห่งด้วยกันประเด็นที่2เรื่องของเทคโนโลยีก็จะเป็นหัวใจสำคัญทั้งในเรื่องของ นโยบายที่จะได้มาซึ่งพลังงาน แสงอาทิตย์รวมไปถึงในเรื่องของการจัดการในเชิงรายได้สุดท้ายก็คือเรื่องของการบริหารแหล่งทุนภายใต้ความร่วมมือของภาคเกษตรกรถือว่าเป็นเรื่องใหม่ในกระบวนการสหกรณ์การเกษตรของประเทศไทยครับ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการผ่านแฟนเพจตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการช่วงทีเด็ด The Priority ค่ะ ช่วงนี้ขอพักสักครู่ค่ะ
ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
กลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการทางสายใหม่กันต่อนะคะ ช่วงนี้ชื่อว่าช่วงทีเด็ด The Priority ค่ะ ซึ่งนวัตกรรมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้ต้องขอเรียนถามคุณพงษ์สวัสดิ์นะคะ ว่าช่วยเล่าถึงนวัตกรรมของการผลิตไฟฟ้าให้คุณผู้ชมได้รับทราบหน่อยค่ะ
ครับในส่วนของการผลิตไฟฟ้าเนี่ยเราจะมีการผลิตเริ่มต้นโดยการใช้แสงอาทิตย์แล้วก็ใช้ตัวแผงของโซล่านะครับ
ค่ะ
เราเรียกว่า photovoltaic นะครับซึ่งหลังจากได้รับแสงอาทิตย์เนี่ยมันจะมีการประมวลนะครับมีระบบการทำงานของมันแล้วก็ดึงกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ระบบแต่ในแง่ของ
ค่ะ
หลังจากนั้นหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยเราก็จะมีระบบนะครับการควบคุมต่างๆเพื่อให้ผู้ติดตั้งหรือผู้ที่เป็นเจ้าของฟาร์มเนี่ยสามารถที่จะ ตรวจสอบแล้วก็ดูประสิทธิภาพ ดูในเรื่องของ ผลที่ได้ขึ้นมาว่าในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเราผลิตไฟได้เท่าไหร่
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าระบบ monitoring นะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยสามารถดูได้จากระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งไอตัวผลิตการผลิตไฟตัวนี้มันจะมีตัวแผงวงจรเขาเรียกว่าเมนบอร์ดนะครับที่มันจะลิงก์ไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นคือเจ้าของโครงการสามารถที่จะตรวจสอบได้
คุณสวัสดิ์หมายถึงเราอ่านค่าประสิทธิภาพของมันจากหน้าจอได้เลย
อ่านค่าได้เลย อ่านจากหน้าจอได้
อืม
หน้าจอ
เลยโดยที่คุณไม่ต้องไล่เดินตาม
ตามจุด
step ของตามฟาร์มไป มันจะเสียเวลา
ครับ ครับ
นะครับ โดยที่เทคโนโลยีปัจจุบันนี้สามารถที่จะดูผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วย
อ๋อ
นะครับ เพราะ
อ๋อ
ครับครับ
ฉะนั้นคือคุณอยู่ที่ไหน สมมติวันนี้คุณไม่ว่างคุณออกไปข้างนอก คุณก็สามารถดูได้ว่าวันนี้ ผลิตไฟได้เท่าไหร่ ขายไฟได้เท่าไหร่แล้ว
ครับ
นะครับ ส่วนในแง่ของการดูแลรักษาอย่างที่บอกก็คือแค่ทำความสะอาด เพราะว่าโดยผิวมันใช้กระจกนะครับ ก็คือการทำความสะอาด
แสดงว่าชุมชนที่จะร่วมโครงการเนี่ย
ชะล้างธรรมดา ครับ
นอกจากเข้าใจตัวเทคโนโลยีแล้ว
ครับ
เรียนรู้ระบบการควบคุมแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องเป็นนักเทคนิคไกลๆที่จะต้องเฝ้าระวังไม่ให้มันสูญเสีย
ไกลๆไม่ ครับ
ค่ะ
เท่าที่จะเป็นไปได้
อาจจะเป็น เท่าที่จะเป็นไปได้
ค่ะ
เอาครับครับ
ครับผม ถ้าโดยระบบการทำงานเองถ้ามันไม่มีปัญหาเนี่ย การทำงานโดยทั่วไปก็คือแค่ล้างทำความสะอาด
ครับ
ทั่วไป
ครับ
เท่านั้นเอง
คงกลับมาที่ท่านสุนันทานิดหนึ่งครับในสหกรณ์ภาคการเกษตรโดยส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
เขาเป็นตัวแทนด้านสังคม ของชนบทหรือชุมชน เริ่มพัฒนาธุรกิจตัวเองในเชิงเศรษฐกิจ ก็คือเรื่องซื้อมาขายไปผลิตสินค้าสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับวันนี้เราให้เข้ามาบริหารทรัพยากร คำถามที่เขามักจะถามสิ่งเกิดใหม่ๆในตัวเขาเองก็คือเรื่องรายได้ นอกจากมิติรายได้ที่เกิดจากการ คำนวณบนค่ากระแสไฟฟ้าที่จำหน่ายให้การไฟฟ้าแล้วเนี่ย คุณสุรธามองประเด็นนี้ยังไงครับ
ค่ะดิฉันคิดว่า แต่ละ บริษัทที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ยนะคะก็อาจจะมีนโยบายที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ
ในมุมมองของดิฉันเองดิฉันคิดว่าการที่เราเข้ามาทำในเรื่องของพลังงานชุมชนเนี่ย
ครับ
เราต้องมองว่าทำเพื่อชุมชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือการเข้ามามีส่วนร่วมของทางภาคสหกรณ์
ครับ
ที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ยที่จะเข้ามาอยู่กับโครงการระยะยาว
ครับ
เพราะว่าการบริหารจัดการถึงแม้ว่าเราจะมีระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุมดูแลหมดทุกอย่าง
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งนั้นก็คงหนีไม่พ้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีความเป็นเจ้าของร่วมกัน ในการที่จะดูแลให้ได้ โรงไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพตลอด 25 ปี
เหมือนกับ เราเอาเทคโนโลยีต่างประเทศเข้ามา
ค่ะ
เรามีคนดูแลเทคโนโลยีแต่เราต้องมีคนดูแลสังคมภาคสหกรณ์ไปด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
คือถ้าไม่มีคนที่มีส่วนร่วมแล้วเข้ามามองโครงการที่ได้ลงไปแล้วเนี่ย
ครับ
ว่า มีความเป็นเจ้าของ
ครับ
แล้วมีความอยากที่จะพัฒนาต่อเนื่องจากตรงนั้นเนี่ย
คุณสุรธาพอยกตัวอย่างได้ไหมครับสินค้าเกษตรหรือว่าการมีส่วนร่วมในวิถีภาคเกษตรครับ
ค่ะนี่คือ ในมุมมองของเราเนี่ยส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้เข้าใจนะคะก็คือว่า เรานำเอาเทคโนโลยีจากต่างประเทศเข้ามา
ครับ
การนำเข้ามาในลักษณะนี้เน้นมองไกลกว่าการที่เขาเอาเงินทุนมาลง
ครับ
เรามองว่าทำให้ภาคสหกรณ์เองเนี่ยมีโอกาสมีส่วนร่วมในการทำงานกับต่างชาติ
ครับ
มีโอกาสที่จะใกล้ชิดมีการปรับทัศนคติในการทำงานแต่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่มี
ครับ
มูลค่ามากเท่ากับโอกาสในการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มทางการตลาดให้กับสินค้าภาคการเกษตร ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราเองก็มีการเริ่มสินค้าหลายๆประเภทแล้วนะคะที่เราให้ความสนใจในการที่จะทำงานร่วมกับผู้ที่เข้ามาลงทุนต่อเนื่อง อย่างเช่น สินค้าทางด้าน มะรุม มันแก้วหรือเป็นพวก
ผลิตผลทางสมุนไพร
ผลิตผลทางเกษตรต่างๆทางด้านสมุนค่ะที่จะสามารถเอามาพัฒนาเพื่อเอาไปใช้ในการทำการตลาดต่อในตลาดของผู้ลงทุน
สินค้าภาคเกษตรครับ คือมองไปถึงผลตอบแทนที่สมาชิกสหกรณ์จะได้รับ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากตัวธุรกิจที่กำหนดขึ้นมาใหม่บนการบริหารทรัพยากร
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ประเด็นที่ภาคสหกรณ์คงตั้งโจทย์อยู่ตลอดเวลาก็คือความเชื่อมั่น วันนี้เนี่ยท่านพงษ์สวัสดิ์ให้ความเชื่อมั่นด้านเทคโนโลยีเอาละภาคสหกรณ์อาจจะต้องไปเตรียมตัวเอง
ครับ
หาบุคลากรมาบริหาร
ครับ
เทคโนโลยี
ครับ
ในแง่แหล่งทุนซึ่งเป็นการลงทุนของภาคธุรกิจ แต่ขณะเดียวกันสหกรณ์ก็ต้องลงทุนภาคการจัดการของตัวเอง ในเรื่องบุคลากรในเรื่องของขีดความสามารถ วันนี้คุณสุธาก็พยายามที่จะนำเสนอให้เห็นว่า ในแง่ของภาคสังคมหรือเศรษฐกิจการผลิตของสหกรณ์เนี่ยก็จะเชื่อมโยงสู่ระบบตลาดสินค้า ผมคิดว่าภาคสหกรณ์เองก็ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นตัวเองเท่าไหร่เพราะเป็นเรื่องใหม่ เราจะทำอย่างไรให้ กระบวนการเหล่านี้ภายใต้นโยบายรัฐบาลที่เราเรียกว่าปฏิรูปการบริการภาคพลังงานเนี่ยเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้คุณสุนทรามีอะไรทิ้งท้ายกับท่านผู้ชมไหมครับ
ยังคิดว่าโครงการในลักษณะนี้เนี่ยเราต้องการการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
ครับ
นะคะ เพราะว่าถ้าหากภาคสหกรณ์เองเข้ามาแล้วก็มองโครงการนี้เพียงแค่การสร้างรายได้จากผลผลิตกระแสไฟฟ้า มันก็คงไม่สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มต่อได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำร่วมกันในวันนี้ก็คือการเข้ามานำเอา ศรัทธาของการเป็น ภาคชุมชน ภาคสหกรณ์เข้ามามีส่วนร่วมกับ
ครับ
องค์ประกอบของเราที่เราไปนำเอาเงินทุนต่างๆเข้ามาแล้วมาทำงานร่วมกันอย่างแท้จริง
ครับ
ถ้าเราไม่สามารถทำตรงนี้ได้ดิฉันก็เชื่อว่าโครงการที่รัฐได้ผลักดันให้มาเกิดร่วมกับสหกรณ์ในวันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้ผลเท่าที่ควร ดิฉันไม่อยากเห็นอนุสาวรีย์ใหม่ๆนะคะที่เกิดขึ้นในแต่ละ
คุณพงษ์สวัสดิ์ผมไม่มั่นใจความสามารถของกระบวนการสหกรณ์ในการบริหารเทคโนโลยีเนี่ยในฐานะที่ท่านมีประสบการณ์ด้านนี้กับ
ครับ
โปรเจกต์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยท่านมองยังไงในแง่ของการเตรียมความพร้อมให้กระบวนการสหกรณ์
ในแง่ของการเตรียมความพร้อมจริงจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนกับถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานของเราเองเนี่ย
ครับ
เรามั่นใจในเรื่องของเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับแต่ในแง่ของตัวสหกรณ์เองเนี่ยอาจจะมีกระแสหลายๆอย่างว่าเอ๊ะมันทำไปแล้วมันจะดีหรือไม่ดีก็เรียนตรงๆเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานในเรื่องของพลังงานบริสุทธิ์นะครับ
ครับ ครับ
ที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะแน่นอนนะครับเพราะว่าแน่นอนสหกรณ์บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันไปกระทบกับ
ครับ
ปศุสัตว์หรืออะไรต่างๆของกลุ่มสหกรณ์ตัวเองไหม
คือโดยหลักแล้วเนี่ย
ครับ
เวลาเราให้ความกระจ่างหรือความรู้ภาคสหกรณ์เนี่ยเขาจะมีพื้นฐานความรู้อยู่เดิมอยู่ประมาณ 60-70%
ครับ
อย่างภาคการเกษตรบริหารสินเชื่อเงินฝากแต่วันนี้เรื่องพลังงานเนี่ยมันเริ่มจากศูนย์เลยนะ
ครับ ครับ
เป็นหน่วยงานที่จะต้องสร้างความเข้าใจเนี่ย
ครับ
ผมว่าเป็นหน่วยงานบังเอิญเราไม่มีกรมพลังงานสหกรณ์
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคุณปุ้ยเราไม่มี
<chuckles> ค่ะ
ครับ
เรามีแต่กรมส่งเสริมสหกรณ์
ไม่มี
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น จะทำยังไงให้ท่านผู้ชมมองว่า หรือรัฐบาลมองเห็นทางออกในการที่จะสร้างความเข้าใจในเชิงกระบวนการ
ครับ ในจุดนี้เองเนี่ยผมมองว่าจุดหนึ่งที่อยากจะต้องเร่งในเรื่องของการ ให้ความรู้นะครับก็คือการที่ภาคเอกชนนี่แหละนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะส่งเสริมให้ความรู้ความเข้าใจก่อนเพราะว่าคือการที่จะให้สหกรณ์หรือกลุ่มชุมชนติดตั้งเนี่ยแน่นอนไม่มีใครติดตั้งอย่างที่ท่านได้บอกว่าคือไม่มีใครเข้าใจ
ครับ
นะครับแต่การให้ความรู้ก่อนนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันถือเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับประเทศไทย
กลับมาใช้รายการทางสายใหม่ให้ความเข้าใจเรื่องทรัพยากรก็ได้
<chuckles> ใช่ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ทิ้งท้ายนิดนึงครับคุณสุนันทามีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับกับโครงการใหญ่ๆอย่างนี้ของรัฐบาลครับ
ค่ะดิฉันคิดว่าโครงการนี้เนี่ยนะคะเป็นโครงการที่ สามารถที่จะทำให้ ทิศทางของภาคการเกษตรของเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ
เปลี่ยนไปครับ
ถ้าเรารู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะฝาก ท่านพี่น้องเกษตรกรนะคะที่สนใจและเข้ามามีส่วนร่วม ว่าอยากจะให้ท่านเข้ามาแล้วศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ครับ
เราไม่อยากเห็นการเข้ามาร่วมโครงการเพียงเพื่อผลประโยชน์
ครับ
จากโครงการเพียงระยะสั้นเท่านั้น
ครับ
นะคะเพราะว่าการพัฒนาตรงนี้เนี่ยว่าเราอยู่ในยุคปฏิรูป
ครับ
จะเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมองระยะยาว
ครับ
แล้วก็หันหน้าเข้ามาทำงานร่วมกันค่ะ
ครับเรียนท่านผู้ชมครับวันนี้ทางรายการทางสายใหม่ ได้นำเสนอทิศทางความเป็นไปได้ในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่เราเรียกว่าโซลาร์เซลล์โดยใช้กลไกส่วนราชการในท้องถิ่นรวมทั้งสหกรณ์ภาคการเกษตรที่จะเดินหน้าเพื่อรองรับนโยบายรัฐบาลด้านการเตรียมความพร้อมพลังงานในอนาคต ก็ กราบเรียนท่านผู้ชมอีกนิดนึงครับว่านอกเหนือจากทรัพยากรทางด้านที่ดินแล้วด้านเทคโนโลยีแล้วเนี่ยก็จะต้องให้ความสำคัญด้านการจัดการซึ่งเป็นเรื่องใหม่ในกระบวนการสหกรณ์การเกษตรของประเทศไทยครับ
คุณผู้ชมคะ หากสนใจโครงการพลังงานชุมชน สามารถสอบถามโครงการหรือว่าแสดงความคิดเห็นผ่านแฟนเพจรายการ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ เสียดายนะคะ วันนี้เวลาของทางรายการต้องหมดลงแล้ว วันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณผู้ร่วมรายการ คุณสุนันทา วุฒิสกุล และคุณพงศวัสดิ์วงศ์ธีรสูตร เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกับทางรายการขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่กู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเอง สหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความเป็นธรรมผู้ผลิตบริโภคหากมี